ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Itsaree นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำมอเตอร์ BLDC นะครับ หรือมอเตอร์พัดลมนะครับที่ใช้กระแสไฟฟ้า กระแสตรงนะครับ หรือใช้ไฟฟ้า DC นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าดูตาม nameplate นะครับ ดูตาม nameplate ตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 สายนะครับ 5 สาย 5 สาย สีแดง สีดำ สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็จะบอกแรงดันไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้สีแดงแรงดันไฟฟ้าที่ 310 โวลต์ สีดำเป็น ground นะครับ สีขาวเป็น VCC นะครับ หรือไฟบวก 15 โวลต์ สีเหลืองเป็น VSP นะครับ ตัวควบคุมแรงดัน ตัวควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ก็ 0 ถึง 5.5 โวลต์ DC สีฟ้าก็จะเป็น feedback ในการตรวจเช็คแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเช็คตาม nameplate ได้เลยนะครับ ในกรณีที่บอกนะครับ ในกรณีที่บางรุ่นบางยี่ห้อเขาก็บอกแรงดันไฟฟ้าไว้นะครับ เรามาดูในภาพรวมนะครับของมอเตอร์ BLDC นะครับ ก็มันจะมีทั้งหมดอยู่ มันจะมีช็อกเก็ตในการเสียบนะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ ทั้งหมดอยู่ 5 เส้นนะครับ มีสีแดง สีดำนะครับ สีขาวนะครับ สีเหลือง สีฟ้านะครับ จะสังเกตได้ว่าช็อกเก็ตที่ใช้เสียบเนี่ย มันจะว่างอยู่ช่องหนึ่ง มันจะว่างอยู่ 2 ช่อง ตรงนี้มันจะว่างอยู่ 2 ช่องนะครับ ในกรณีนี้ผมเข้าใจว่าที่มันว่างเนี่ย เพราะว่าสายสีแดงเนี่ยคือสายไฟบวก 300 โวลต์ DC คือไฟสูงนะครับ ส่วนสายสีดำเนี่ยคือ ground นะครับ ผมเข้าใจว่ามันเว้นช่วงห่างเพื่อไม่ให้ตัวไฟบวกหรือไฟ 300 DC เนี่ยไฟสูงเนี่ยอยู่ใกล้กับ ground มากเกินไปนะครับ เดี๋ยวก็จะลัดวงจรได้นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดสังเกตได้ง่ายนะครับ ในการตรวจเช็คมอเตอร์นะครับ ถ้ามีสายสีแดงมาโดดๆแบบนี้นะครับ แยกออกจากสายอื่นๆนะครับ มาโดดๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจได้เลยว่าตัวนี้คือไฟบวก 300 นะครับ คราวนี้เรามาดูวงจรข้างในนะครับ ภายในมอเตอร์นะครับ ในมอเตอร์นะครับ มันจะมีแผ่นวงจรเป็นลักษณะนี้นะครับ คือแผ่นในวงจรตัวนี้นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยนะครับ วงจรแรกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ power switch นะครับ หรือบางทีก็เรียกว่า IPM นะครับ ซึ่งที่เขาเรียกว่า IPM หรือว่า Intelligent Power Module ก็เพราะว่ามันเป็นตัวใช้ในการ ขับนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงาน คือพูดง่ายๆ มันจะมีทรานซิสเตอร์หรือว่า IGBT หรือว่า MOSFET นะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็น MOSFET ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มีหน้าที่ในการสวิตช์นะครับ ตัดต่อไฟนะครับ ไปยังมอเตอร์นะครับ สวิตช์ตัดต่อไฟไปยังมอเตอร์นะครับ ตัวนี้จุดสำคัญของมันก็คือ มันควบคุมการหมุนของมอเตอร์ได้ แล้วก็ ในการสวิตช์นั้นมันทำให้เกิดการประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับ เขาจึงเรียกว่า IPM หรือว่า Power Switch อันนี้ก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับ โดยในส่วนที่ควบคุมนะครับ มันก็จะมีวงจร logic คือตัวนี้นะครับ ในการควบคุมนะครับ แล้วมันก็จะมี อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในการควบคุมและสั่งการอีกทีหนึ่งนะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็อยู่ในบอร์ดนะครับ บอร์ด PCB นะครับ บอร์ดที่เป็นตัวควบคุมนะครับ มอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดแอร์ก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็คือไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในการควบคุมมอเตอร์นะครับ คราวนี้เรามาดูสายของมันนะครับ สายแรกนะครับ เป็นสายสีแดงนะครับ สายสีแดงเนี่ย ที่ผมกล่าวไป สายสีแดงเนี่ยมันจะอยู่สายเดียวโดดๆนะครับ จะไม่รวมกลุ่มกับสายเส้นอื่นนะครับ มันจะเป็นสาย ไฟบวกแรงดันนะครับ 300 โวลต์ DC นะครับ หรืออยู่ระหว่าง 140 โวลต์ DC ถึง 380 โวลต์ DC นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่องว่างนะครับ ช่องว่างนี้อาจจะเป็น 1 พินหรือ 2 พินก็ได้ ก็แล้วแต่บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นสายสีดำนะครับ สายที่ 3 นะครับ ground นะครับ ground นี้จะไม่มีแรงดันไฟฟ้านะครับ เป็น0โวลต์นะครับ ถัดมานะครับเป็นสายที่ 4 สายสีขาว หรือสาย VCC สาย VCC นะครับ ก็คือสายที่ได้รับแรงดันไฟฟ้าหรือไฟบวกนะครับ ที่เขามาเลี้ยง แผงวงจรนะครับ ในมอเตอร์นะครับ ก็แรงดันไฟที่จ่ายมาก็อยู่ที่ประมาณ 13.5 โวลต์ถึง 16.5 โวลต์ DC นะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ที่ ตัวอย่างตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์แอร์ ตัวนี้พัดลมแอร์เนี่ยมันก็อยู่ที่ 15 โวลต์ DC นะครับ ก็ตามตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ 15 โวลต์ DC นะครับ สายต่อมาก็จะเป็นสายที่ 5 คือสายสีเหลือง คือสาย VSP สาย VSP ก็คือสายที่ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ นะครับ โดยจะมีแรงดันไฟฟ้าเนี่ย 0 ถึง 6.5 โวลต์ DC นะครับ ถ้าแรงดันไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย ต่ำ นะครับ การหมุนของมอเตอร์ก็จะต่ำด้วยครับ แต่ถ้าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาสูง นะครับ การหมุนของมอเตอร์ก็จะสูงไปด้วย หรือรอบ นะครับ รอบการหมุนของมอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ สายสุดท้ายนะครับ คือสายสีฟ้าสายที่ 6 คือสาย feedback FG จะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 15 โวลต์ สายตัวนี้ก็คือสายที่เป็นสายที่จ่ายแรงดัน นะครับ ที่เป็นสัญญาณพันนะครับ จ่ายแรงดันที่เป็นสัญญาณพัน คือ นะครับ จ่ายสัญญาณหมุนของมอเตอร์นะครับ จ่ายสัญญาณหมุนของมอเตอร์ ว่าเนี่ยมอเตอร์กำลังหมุนอยู่นะ ไปที่ วงจร MCU หรือ Microcontroller นะครับ ว่ามอเตอร์เนี่ยกำลังหมุนอยู่ นะครับ พูดง่ายๆเป็นสาย feedback นะครับ สัญญาณพันที่จ่ายออกไปจะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 15 โวลต์ นะครับ ในขณะที่ทำงานแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายออกไปจะอยู่ที่ 7.5 โวลต์นะครับ จะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่สาย feedback เนี่ยไม่จ่ายสัญญาณพัน ออกไปที่ไปให้วงจร ไปให้ MCU ได้รู้ว่ามอเตอร์เนี่ยหมุนอยู่นะครับ MCU เนี่ยก็จะตัดวงจรการทำงานเลยนะครับ เพราะมันคิดว่ามอเตอร์มันไม่หมุน นะครับ พูดง่ายๆ ถ้ามอเตอร์มันเสียหรือมอเตอร์ไม่หมุนเนี่ย ตัว MCU ก็จะสั่งก็จะตัดระบบการทำงานของมอเตอร์นะครับ หรือจะฟ้อง นะถ้าเป็นแอร์ก็จะฟ้องเป็น Error Code ว่ามอเตอร์มีปัญหา นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ